คำเตือนครับคำเตือนคลิปนี้มีคำหยาบมากมายกรุณา ใช้วิจารณญาณในการรับฟังและรับชมด้วยครับ เอาละฮะก็ขอสวัสดีด้วยนะครับพบกับผมนายบูมนะครับกับช่องนายบูม Channel นะฮะจริงๆเป็นนายบูม Gaming นะฮะแต่เป็นนายบูม Channel แล้วนะฮะ ก็จะมาเล่นเกม Roblox ใน map อะไรก็ไม่รู้นะครับเห็นมันน่าสนใจดีก็จับมาเล่นเลยแล้วกันนะครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่านะฮะ เป็น map แนวเกมนี้ถามว่าเป็น map แนวอะไรนะฮะเป็น map แนวแบบต่อสู้อะไรเงี้ยแบบแบบไหนเฮียเจอหน่อยไหมเจอหน่อยไหมเอาหลบสลบไปดินี่ครับโอ้โห spam easy ด้วยสัตว์ spam easy ด้วยไปโดนโดนกู runner runner เฮียอะไรสัตว์นี่โดนกูก็เป็นประมาณนี้นะฮะ โอเคนะฮะ ผมอยากเจอเหมือนกันในพวกเก่งๆเนี่ยเฮ้ยผมเจอมันอีกแล้วว่ะสัตว์มาดิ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 อ่ะนะไม่ได้กินไม่ได้กิน เรียนรู้ เรียนรู้โอ้ยหมัดแม่งไม่ โอ พี เลยว่ะมันไม่ต่อยไม่ล้มอ่ะ วู้ วู้มันเต้นใส่ผมด้วยโอ้ ไอสัตว์เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันมาเลยกูเกิดตรงนี้ด้วยมาเลย เอามาดิครับ เฮ้ยเฮ้ยโซโปละเฮ้ย เฮ้ยเฮียมัน auto อะ auto auto นั้นอะ auto โล่งอะโอ้ยเฮียมัน skip ว่ะไอ้เฮียมัน easy ใส่ผมอะโอ้ ไอสัตว์เอาใหม่ดิ เฮ้ยโอ้ขี้เสือกว่ะไอสัตว์โอ้ ฮักสองสองหกสี่พ่อมึงดิสัตว์ โอ้ เฮ้ยผมผิดอะไรวะแม่งทำไมต้องมาลงโทษกูวะไอ้เหี้ยเฮ้ยอุ้ยเห็นมาละเห็นมาละเจอกันว่ะ บอกเลยเจอกันว่ะ ไหนไหนไหนได้ข่าวว่าโหดเหรอได้ข่าวว่าโหดเฮ้ยนี่ไงมันตายมันตายมันตายซ้ำเติมซ้ำเติม easy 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 เลยมันดิเฮ้ย เต้นด้วยนี่โดนผมไม่ดิ อ้าวมันบอกแล้วไอ้เหี้ยมันมันบอกว่าผมไม่ได้ฆ่ามันช่างแม่งดิสัตว์มึงตายไหมไอ้เหี้ย เอาเอาเอามาดิครับอุ้ยอุ้ยเชียโซโปเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนผมโดนผม โดนผมไปดิเฮ้ย เฮ้ยโอ้โหใช้เรื่องไหมเนี่ย เฮ้ยเหี้ย ไม่ดีเฮ้ย เฮ้ย แม่งแข็งแกร่งจังวะไอสัตว์ แม่ง step มันได้นะไอ้เหี้ยนี่แม่งเอ้ย easy พ่อมึงดิ เอานะนี่นี่นี่มาดิมาดิ เอาเฮ้ยตีไม่โดนได้ไงวะ เอาเฮ้ยเต้นโชว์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  วาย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 นางโง่นางโง่เอ็มบอกผม runner ว่ะเฮ้ยนางโง่ว่ะ ไอสัตว์เอ้ยเลียว runner พ่อมึงดิสัตว์กากไอ้เหี้ย อุ้ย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 ไม่เอาไม่เอา เชี่ย เฮ้ยเจอมันอีกแล้วอ่ะคุณผู้ชมมาดีมาดีสัตว์มาดีมาดีโอ้ย เฮ้ยพิมพ์ easy อีกแล้วอ่ะเฮ้ย เฮ้ยเชี่ยแม่ง ไม่ไหวละ สัตว์ กูไม่ไหวแล้วนะเฮ้ยเจอกันไอ้เหี้ยอุ้ยเก็บไม่ทันว่ะ เก็บไม่ทันว่ะ เอาดิเอาดิบล็อกทันเว้ยเฮ้ยมาดิมาดิ อุ้ยเหี้ยโซโปว่ะเฮ้ย เฮ้ยโอ้โหไอ้เหี้ยโอ้โห ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันครับบ๊ายบายฮะ